เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่เกม Anime Champions Simulator นะฮะ เมื่อคืนจริงๆมีอัปเดตนะครับ แต่มันดึกมากเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะครับ มันอัปเดตตอนตี 3ไม่ได้อัดคลิปนะฮะ ก็เลยมาอัดวันนี้ แล้วก็เล่นไปแล้วทำภารกิจไปแล้วส่วนหนึ่งครับ แต่ยังไม่ได้ลงไอ้ฟังก์ชันใหม่ที่มันเป็น raid เลยนะ นี่มันเป็น raid ด่านใหม่มีหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวผมตรงนี้ผมขอหา rank S ให้เจ้าตัวใหม่ก่อนนะครับ เอลินที่เป็น Godly นะฮะที่ผมได้มา ตอนนี้ทำเป็น 2 ดาวแล้วนะฮะ มีดาวแล้ว เดี๋ยวเราหา rank Triple S ก่อน rank Triple S เราต้องมาทำ quest นี้นะฮะ ต้องใช้เหรียญนี้เว้ย เหรียญนี้มันเป็นเหรียญที่เป็นรูปดาบ ผมน่าจะได้ drop มาจากบอสนะฮะ เวลาตีบอสน่าจะได้ drop มาด้วย ให้สุ่ม 10 ครั้งงั้นเหรอ sniper เอาไป แล้วก็ไททัน ไททันน่าจะเป็นอันใหม่ที่มาจากซีซั่นที่แล้ววะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าพักหลัง <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกัน Giant อ่ะ เอาไปสักประมาณนี้นะฮะ start reroll โอ้โห Giant มา โอเคพอ Giant มาแล้ว แล้วก็เปิด orb 10 นาที เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดดีกว่า เปิดไข่ 10 นาที เราขอมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมได้มาก็คือ summon ด่านใหม่ 4 อัน แล้วก็อันนี้โค้ดฮาโลวีน summon นะฮะ เป็นโค้ดใหม่ โค้ดอะไรเอ่ย เปิดดูแป๊บ โค้ดคือนี่นะฮะ redeem now นะครับ น่าจะเป็นโค้ดอันนี้แหละที่ได้ summon Cosmic ฟรีเดี๋ยวเรามา summon ตัวนี้กันก่อนที่เป็น Attack on Titan summon ออกมาเลย เอ้ย มาแล้ว ไม่ใช่เอเลนนี่หว่า เอ้ย <laughs> พูดผิด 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 มา แต่ได้ตัวธรรมดานะฮะ มาอีกหนึ่งแค่เอาสัก 2 ตัวก่อนแล้วกันนะครับ ทำเป็น 1 ดาว เดี๋ยวเราค่อยมาทำเป็น 3 ดาวกัน รอให้มีเยอะกว่านี้ก่อน เพราะมันมีเครื่องทำ3ดาวเพิ่มมานะฮะ เอาลิงแล้วกัน ไปลิง แล้วก็ลิง อ่ะฮะ มา เอาเครื่องอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย ตัวใหม่ พลังอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ยังไม่ได้อัพเลเวล ก็คือ 8.3 ล้าน ยังไม่ได้อัพเลเวล แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยน skill ให้มันเป็น rank S นะฮะ Triple S ไปลงไอ้นี่กัน นี่ที่เราต้องทำนะครับ เป็น quest ด้วยที่เราต้องลง quest ของนารูโตะคาถานารูโตะบึจจัมโบะบึจจัมบะนารูโตะอยู่ไหนเอ่ย นู่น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 เป็น quest ใหม่นะฮะเขาให้ลง 5 ครั้ง 1 ครั้งจะลงได้ เอ้ย 1 วันจะลงได้ 2 ครั้งนะครับ แล้วแต่ damage เลยนี่ ผมลงผมอยากใส่นี่เข้าไปด้วย เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ลองดูตาแรกก่อน ตอนนี้เราใช้เป็นทีม Harmony 3 ทำไมนี่ Harmony ไม่ขึ้นนะอ่ะ Harmony 3 นะฮะ นี่ ถ้าเราจะเปลี่ยนตัว 3 billion เดี๋ยวมันก๊อปอะไรมา 3 billion ล่ะ อันนี้ 410 ตาร์ทเลย ไม่รู้เป็นยังไง ไม่เคยลงเหมือนกันนะ โอ้โห โจมตี โจมตี เป็นการวัด DPS นะฮะ damage เราต้องไปใกล้ๆป่ะเนี่ย ทำไว้ที่ 8.4 8.56 trillion นะฮะโอ้ยมีกล่องมีกล่องมีกล่องได้อะไรเอ่ยสุ่มกล่องมาปึ๊บโอ้ยได้ ได้อะไรมาเต็มเลยนี่ครับได้เหรียญเป็นเหรียญระดับอะไรก็ไม่รู้แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ reroll token ถามอะไรก็ไม่รู้อย่างวะมันเป็นเหรียญอะไรอันนี้น่าจะทำเป็น3ดาวนะครับทำเป็น3ดาว2อย่างเลยทั้ง2การ์ดเลยอันนี้ด้วยอันนี้มันเป็นระดับ cosmic หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูก่อนลองใส่ดูซิอันนี้ระดับไหนอันนี้ระดับธรรมดาเป็นเอเลนไปตัดเข้าไปอันนี้คือทำเป็น2ดาวนะฮะเป็น3ดาวแล้วเอ้ยอันนี้เป็น2ดาวแล้วนะฮะถ้าเราจะทำ3ดาวถ้าเราจะทำ3ดาว3ดาว เอ้ย3ดาวทำไงวะอ๋อนะฮะก็คือถ้าเป็นระดับ Mythical Legendary อะไรพวกนี้นะครับมันจะทำได้แค่2ดาวนะแล้วก็ถ้าเป็น Cosmic ถึงจะทำได้3ดาวนะฮะน่าสนใจ50น่าสนใจมากน่าสนใจมาก มา เรามาหาตัวย่อยสลาย50เหรียญใส่เข้าไปโกโจแล้วก็ยัดโกโจเข้าไป3ตัวฮะเก็บไว้3ตัวพอดีเลย ปั๊บ3ดาวโกโจโหบะเจ้าดาวที่3คือใส่ของเพิ่มได้โกโจใส่ระดับ cosmic ได้ไหมโกโจถือดาบอ่ะอันนี้ใส่ตัวไหนอยู่เอเปกอ๋อใส่ลิงยักษ์อยู่ฮะมันจะต้องโกโจถือดาบโอ้โห ตึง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 อะบอกเลยไปลง tower ก่อนฮะตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปลง tower ก่อนเพราะว่ามันมี boost damage อยู่เดี๋ยวเราลงตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับเป็นรอบที่2เรียบร้อยตอนนี้ได้10 trillion นะฮะ 10.8 trillion เราน่าจะได้ของใหม่นะครับถ้าเป็น10 trillion ได้2อย่างวะได้3เลยฮะ และอันนี้ คริสตัลเอาไว้ทำอะไรโอเคลงหมดแล้ว2ตา ต้องรออีกทีก็คือพรุ่งนี้นะครับ peak สุดของเราอยู่ที่10 trillion quest นี้น่าจะต้องทำ3วันแต่ก็ต้องรีบทำนะครับเพราะว่าถ้าอีเวนต์หมดก็คือ quest หายไปเลยไม่ได้ทำอีก นี่ระดับ hard ไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างใน dungeon ใน raid ทำไมไม่โจมตี อ๋อลืมเปิด คือผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาจะทำด่านมาแบบวกวนเพื่ออะไร ก็งงเหมือนกันบางทีทำเขาวงกตนะฮะบางทีทำแบบเนี่ยแล้วเราก็ต้องมานั่งหาตัวที่เหลือเอาไปอยู่นู่นเมื่อกี้ไม่มีนี่ผมอยู่ไหนเนี่ยใน raid วะเนี่ยก็อยู่ใน raid นี่หว่าทำไมมันเกิดขึ้นเรื่อยๆวะหรือว่าให้เราตีแค่ในนี้อ๋อบอสเกิดแล้วฮะบอสใหญ่สุดได้เป็นบอสใหญ่สุดละวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆวนจนปวดตาครับเวียนหัวมากๆผมบอกเลยเอาแบบเดิมดีไหมเอาแบบเดิมก็ได้นะที่แบบเป็นทางตรงไปอะตามทางนะฮะทำไมบอสใหญ่ตายง่ายจังอะได้อะไรไหมได้ skin ไหม ไม่ได้อะไรเลยได้ candy มา 10,000 ได้เหรียญมา 600 ลง 15 ตาครับ เดี๋ยวเราค่อยไปลงกันดีกว่า ผมมี Cosmic ตุนไว้เยอะมากๆนะครับแต่เราไปเปิดกันดีกว่าระดับ Cosmic แบบนี้นะฮะไล่เปิดกันให้หมดเลย จะได้ Godly หรือเปล่า พอดีรอบที่แล้วเก็บมาค่อนข้างเยอะแต่มันไม่ได้ Godly เลยรอบนี้ก็ขอให้ได้เถอะ รอบนี้เยอะกว่ารอบเก่าอีกนะฮะ รอบเก่า 22 อัน รอบนี้น่าจะหลายสิบแล้ว <laughs> ไม่ได้นับด้วย เบื่อหน้ากรว่ะ <laughs> เบื่อหน้ากรอะเราได้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ แต่ไม่ได้ Godly เลยสักกะตัวอย่างวะ ตอนนี้เอเลนขอลบเอเลนหน่อยเอาเอเลนไปรวมกับไอ้นี่ดีกว่า ตัวที่เพิ่งได้มากัปตัน นี่ตอนนี้เราขาดเป็น1ตัวนะฮะ เราขาดเป็น1ตัว ไม่งั้นเราจะทำเป็น2ดาวได้นะฮะ เดี๋ยวเราลองไปเปิด up level ดีกว่า เพราะว่ามันมีภารกิจเปิดไข่ของ quest รายวันผมด้วยนะฮะ เปิด 1,000 orb นี่คืออันนี้เลย ตอนแรกผมก็กะว่าจะอัดวันเดียวให้เสร็จเลยนะครับ แต่ทีนี้มันเกิดอาการง่วงนอนครับ ง่วงนอนมากๆจนอัดไม่ไหวก็เลยหนีไปนอนก่อน แล้วก็กลับมาวันนี้เลยละกันวันที่ quest ทำครั้งสุดท้ายแล้วจะเสร็จแล้วนะฮะ ก็คือเดี๋ยวไปทำกันเลย แล้วผมลงได้ไป 15 ครั้งนะครับ ผมได้ skin รีวายมา skin <laughs> map ยังไม่โหลดนี่ได้ skin รีวายมา เราไปสุ่ม skill skin กันก่อนนะฮะ ไป re skin กันก่อน re skill skin เอาเป็นอยากได้เป็น Attack อะ โอ้ <laughs> damage 100นะครับรีวายตอนนี้อยู่ที่พลังไหนเอ่ย250 ล้าน ตัวอื่นผมยังไม่ได้นี่เลย ยังไม่ได้ up level ไปถึง 130 เลย เดี๋ยวค่อยอัพนะฮะโอเค เอารีวายเอาโจโจออกมารีวายใส่เข้าไปฮะ ผมพยายามคลองให้เป็น Harmony 3อยู่นะครับเรียบร้อยเสร็จนะฮะ เอาตาเดียวพอ รับ quest ได้อะไรเอ่ย โอ้ Halloween summon อีกแล้ว 2 อัน สุดท้ายก็ลงที่ใจแอนนะฮะ อ่ะ เอาใจแอนก่อนละกัน เพราะว่าเหรียญผมมีไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวค่อยมาหาทีหลังละกัน พวก black hole อะไรพวกนี้นะฮะ มี candy อยู่ เปิด candy เลยไหม เปิดเลยดิ 1 ล้านนะฮะ เปิดเล่นๆ เผื่อได้ ไม่ได้อะไรตามเคยนะครับ ไม่ได้อะไรตามเคย ตอนนี้นะฮะ เหมือนจะมี rank ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น rank ที่ระดับ 3 ดาวและ Cosmic น่าจะทำได้นะครับดูยังไงผมไม่กล้ากดรีมั่วซั่วนะฮะมาผมไปดูมานะครับ ก็คือกดรีไปเลยใช่ไหมมันจะได้มานะครับ ลองรีไปเรื่อยๆนี่ได้เมื่อ <laughs> แต่มันไม่ใช่เป็นขั้น 3 นะครับ เขาบอกว่ามีน่าจะสูงสุดขั้น 3 หรือเปล่า ผมซุ่มอยู่นานนะครับ ก็ไม่ได้ 3 ระดับ 3 เลยนะครับ ได้เป็น 2 ก็เลยเอา 2 แทนแล้วกัน เพราะว่า <laughs> ผมไม่รู้ว่า 3 มีอยู่จริง <laughs> แต่ก็น่าจะมีจริงแหละ ผมเห็นรูปมานะครับ เห็นรูปว่ามีระดับ 3 ด้วยนะฮะพลัง 1 billion ตึงๆเลยพี่น้องเอ๋ย1 billion ตึงๆฮะรีวายเราอยู่ที่ 630 ล้านนะครับ ตอนนี้นารูโตะเรากำลังอยู่ที่ 4.1 billion นะครับ เราได้แคปซูลมาเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งอีกสัก 3 อันเนาะที่เป็นของรีวาย1อันนะครับ แล้วก็เป็นของฮาโลวีนอีก 2 อันที่เรารับจาก quest มา ขอให้สุ่มได้รีวายผมขาดรีวายอีก 1 ตัวนะครับ จะทำเป็น 2 ดาวได้ ออกมาช้าด้วย ออกมาแบบ delay สุ่มไปเลยฮาโลวีนนะฮะจีรายะอ่ะฮะ <laughs> จีระผมเพิ่งสังเกตโลโก้ของจีรายะ โอ้โห เดี๋ยวโลโก้น่ายิ้ม ไป รวมรีไวกันเป็น 2 ดาว 2 ดาวต้องใช้เท่าไหร่นะ 2 ดาวต้องใช้ 50 เหมือนกัน 50 นะฮะ เราเอาตัวที่ค่อนข้างเยอะที่สุดแล้วกัน เรียบร้อย 50ปึ๊บ ไปเลยครับรีไวเวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่า ไม่ใช่นะ โอ้โห พูดถึงเวอร์ชันล่าสุดนี้แบบผม move on ไม่ได้นะ <laughs> ผมพูดตรงๆว่าผม move on ไม่ได้ ใช้การ์ดนะครับ การ์ด mythical 5 การ์ด เรามีอยู่ 10 การ์ด ใส่ลงไป 3 ดาวเราต้องหาเพิ่มอีก 3 ตัวนะฮะ ตอนนี้มาแล้ว 630M สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ ว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อ มาแล้ว อย่าลืมกด Subscribe ด้วย บ๊ายบาย